แห่ยินดี ต้องเตผู้กำกับ 600 ล้านถ่ายคู่รถใหม่ป้ายแดงสนนราคา 20-30 ล้านบาท แห่ยินดี ต้องเต ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายกับภาพยนตร์สัปเหร่อที่ทำรายได้ทะลุ 600 ล้านบาทผลงานกำกับการแสดงโดยต้องเตทิติศรีนวล ถึงปัจจุบันนี้กระแสความนิยมของภาพยนตร์ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะแผ่วลง ต้องเตผู้กำกับกับลุกเซอร์เสื้อขาดกางเกงขาดกลายเป็นบุคคลที่แฟนๆให้ความสนใจและติดตามผลงานอย่างล้นหลาม มีผู้ติดตามในไอจีว่า 138 XXX คนและทำให้จักรวาลไทบ้าน หรือไทบ้านเดอะซีรีส์กลับมาติดอันดับภาพยนตร์มาแรง 10 อันดับสูงสุดในแพลตฟอร์มออนไลน์ เมื่อส่องเข้าไปใน IG ของต้องเตได้มีรูปหนึ่งที่เจ้าตัวได้โพสต์ไว้ เป็นรูปคู่กับรถยนต์ SUV แบรนด์หรู ป้ายแดงพร้อมกับแคปชั่นว่าฤกษ์งามยามดีทำให้มีแฟนๆ เข้ามาแสดงความยินดีจำนวนมากพร้อมกับชื่นชมว่า 20 กว่าล้านเก่งมากต้องเต หรือบันจีคลาสครับ ชุดแต่งบราบัสรอบคันตัวรถพร้อมชุดแต่ง 30 ล้านเบาๆครับ เป็นต้น ด้านเบลคณิษฐาภรรยาคนสวยของก้องห้วยไร่นักร้องชื่อดังก็เคยได้โพสต์รูปรถคันดังกล่าว ที่มีต้องเตยอยู่ในรูปด้วยเช่นกันซึ่งมีคอมเมนต์จากพี่พลอยเข้ามาถามว่ารถใครและเบลได้ตอบคอมเมนต์ไปว่าพี่ก้องคะพี่พลอย